ค่ะตรงนี้นะคะจะมีน้ำเหลืองมีเลือดมีหนองข้างอยู่เราจะใช้ตัว stop สิวนะคะในการ ปิด มาดูแม่นี้นะแม่นี้เห็นเห็นไหมเห็นไหมมีมีน้ำเหลืองออกมานิดนึงเนาะอ่ะเรา stop สิวนะคะ อ่าแห้งเลยค่ะเห็นไหมคะมันจะช่วย ทำให้ปิดรูหลังจากที่เรากดสิวนะคะ อ่า ปิดแผลหลังจากเรากดสิวก็จะทำให้สิวแห้งหายเร็วขึ้นนะคะ เลือดหนองที่คั่งอยู่ก็จะแห้งเลย ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะเราจะใช้ stop สิวปิดสิวเป็นรูหลังจากที่เรากดสิวนะคะก็จะทำให้ลดการอักเสบ ทำให้สิวแห้งหายเร็วขึ้นลดการเป็นรูเป็นหลุมสิวนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ป่ะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอริต้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ